อันนี้จอสองรูครับกระถางสี่นิ้ว อันนี้นี่กระถางสี่นิ้วครับ
อืมผักแพรว A หนึ่งไส้ตวง B หนึ่งไส้ตวงผักบุ้ง
ใส่ไว้ในกระถางนี่แหละความจริงถ้าจะปลูกไว้ขายในหอมนี่คือแค่หนึ่งเดือนก็พอหรือสี่สิบห้าวันพอเก็บผักเป็ด
อันนี้หนึ่งโลนะครับ
ได้รับปุ๋ยแล้วยังไม่ผสม
ได้รับปุ๋ยแล้ว
แนะนำหน่อยค่ะ
พอดีเลยเอามาถัง
อ่ะ ได้แล้วปุ๋ยแล้วยังไม่ผสม
แต่อีกเอาถังมา
เนี่ยกำลังกำลังจะผสมพอดีครับ เอามาดูมาดูปุ๋ยก่อนมาดูใกล้ๆปุ๋ยเอเบียนี่ปุ๋ยขนาดหนึ่งลิตรนะครับ
อ่าผัก มันแยกกัน จะมีหนึ่งลิตรปลูกได้สิบสามกล่อง
อ่า
มีสามลิตรปลูกได้สามสิบหกกล่อง แล้วก็จะมีห้าลิตรปลูกได้ห้าสิบหกกล่อง มีสิบลิตรร้อยสิบสี่กล่องและยี่สิบลิตรสองร้อยยี่สิบแปดกล่องนะคะ แล้วก็จะมีอีกขนาดหนึ่งคือห้าสิบลิตร จะปลูกได้ห้าร้อยห้าสิบแปดกล่องค่ะ
ปุ๋ย เอ บี อยู่ในซองเดียวนะครับแต่เรา รวมกันมาแล้วเราแยกออก
เขาจะแยกให้ต่างหากเลย จะมีตัวเลขให้ดูด้วย
อ่าแล้วก็จะแยกออกนะครับปุ๋ย A ก็ส่วนปุ๋ย A นะครับอันนี้ B แล้วก็แยก B B ออก อืม N B อันนี้ A นะครับ คือ A คือ A จะมีสามซองจำง่ายๆเลย
อ่าเคยได้ไหม
ถ้าถ้าได้รับไปไม่ครบเนี่ยก็ต้องแจ้งมาได้เลยนะครับ อืม ส่วน B เนี่ยจะมีอยู่ห้าซอง ส่วนผสมของเขานะครับส่วนผสมปุ๋ย A B เห็นไหมอันนี้ A จะมีสาม B จะมีห้าอืม ทุกๆลิตรก็คือจะเหมือนเหมือนกันหมดครับห้าลิตรเอ่อห้าลิตรสิบลิตรก็เหมือนกันหมด แล้วก็ผสม A เลยครับนี่
ตามหมายเลขเลย
เตรียมน้ำมาครับน้ำคือน้ำที่ใช้นี่ก็เป็นน้ำเออน้ำดื่มกินแหละน้ำดื่มสะอาดเลย
นะถังละสิบบาท
คือผ่านการกรองมาแล้วคือถังละสิบบาท น้ำดื่มกินเราเลยเพื่อเป็นหัวเชื้อปุ๋ยเพราะแม่คือคือเป็นแม่ปุ๋ยนะครับ นี่ขนาดหนึ่งลิตร นี่ผมจะผสมปุ๋ยเอก่อนนะครับ อืม
มองไม่เห็นเว้ย
อืมเรียบเดียวครับ
เปิดด้วย
ละลายง่ายมากครับ อืม คนจนกว่าเขาจะละลายนะครับ อืม
เอาน้ำมาล้างทัพพีด้วย
ต่อไป A หนึ่งแล้วเมื่อกี้ก็เป็น A สองนะครับ
โอ้ยจริงๆ
เออ เอาถังมา เอาถังนิดหน่อยมากก็ได้ ฮะ ไม่มีก้อนเลยเด้อ เอาถังมาแล้ว
อันนี้ใส่ยังไง
นี่ครับ เสร็จแล้ว เราได้ปุ๋ย A แล้วครับพร้อมใช้แล้ว
ไม่ต้องใส่หลายดอก
เออแนะนำว่าให้เก็บในที่ร่มนะครับเออใช้ได้ตลอดปีใช้ได้ทั้งปี
เดี๋ยวล้างก่อนนะ
ที่ร่มและที่ไม่มีความชื้นครับ
ครับผมที่ร่มแล้วที่ไม่มีความชื้น ต่อไปจะเป็นปุ๋ย B เอาล้างก่อน แล้วเราก็จะล้างกันนะครับเมื่อกี้
ต้องล้างก่อน
นี่ล้างก่อนล้างก่อน
ถ้าเราผสมปุ๋ยดีก่อนเราก็ไม่ต้องล้างใช่ไหม
ใช่
<laughs>
<laughs> อืม เห็นไหมชุด B ก็จะมีอยู่ห้าซองนะครับ อ่าเก็บบอกก่อน อืมอันนี้ บี หนึ่ง อ่า บี สอง บี สาม บี สี่ บี ห้า ตามตัวเลยครับ อ่า คนให้เขาละลายก่อน
มันใช่ไหมเอ่ยอยู่ตรงไหนคะ ลูกเก่าเสียงหัว ไม่ใช่
อืม
ไม่ใช่
บี หนึ่งแล้ว บี สอง
เครื่องเครื่องเครื่องตั้ง
อืม
จะหลุดอีกแล้วก็ไม่รู้ เครื่องที่ตั้งเครื่องที่ตั้ง เน็ตมันจะหลุดนะ สองรอบไปได้ไง ไอ้เต้นเนี่ยติดติดระดับ
บีสองและ บี สาม ครับ
มันไกลไปมั้ยมันมันมาไกลไป กระถาง
น้องเฟิร์นมันเด้งออก
บีสามและบีสี่
ไปดังดัง
ครับ
มันมันมันต้องกดน้ำมันมันอีกแล้ว
บี ห้า ผสมให้เขาละลายนะครับ พอละลายแล้วก็สามารถใช้ได้เลยเก็บไว้ในที่ร่มนะครับ ที่ไม่มีความชื้น อืม อืม ทีนี้ถ้าถามว่าจะตวงน้ำยังไงก็ก็เพื่อนๆเนาะเพื่อนๆพี่ๆก็หาถังนะครับถังถังที่เขามีระดับ ระดับน้ำนะครับเออหาซื้อมาก็ได้ อืมหรือเป็นเหยื่อก็ได้ถ้าแบบถ้าเอ่อถ้าผสมมาตัวหนึ่งลิตรเนาะมีเหยื่อก็ได้เหยื่อเหยื่อสองเหยื่อนะครับเตรียมน้ำมาแค่นั้นเอง
ถุงกล่องกุ้งจะมีหนึ่งโลแล้วก็ครึ่งโลครึ่งโลแล้วจะมีสีฟ้าแล้วก็สีขาว แต่โลนึงจะมีอยู่สี่สิบใบ แต่ครึ่งโลก็จะมีอยู่ยี่สิบใบ
ถุงอะไรบ้างของสูง
อันนี้สี
โอ้มีสีฟ้า
สีสีฟ้า อ่า
มีสีฟ้าด้วย
สีฟ้าสีขาว
อ่าสวยงามมากครับตัวตัวไม่ยากครับเห็นไหมนี่ถอดเราได้ นี่ เวลาเราปลูกผักแล้วเนาะเราอยากแบบเอาออกใช่ไหมก็ออกได้ใช่ไหมกล่องหนึ่งก็สะอาด
ล้างง่าย
สะอาดอ่าสะอาดใหม่แบบนี้เลยถ้าเราปลูกเนี่ยปลูกไปนานๆก็เป็นแบบนี้แหละเพราะว่าถ้าเราใช้ ถุงรองกล่องนี่แหละคือข้อดีการใช้ถุงรองกล่องนะครับ นี่แหละคือเขาจะไม่เปื้อน เออไม่สกปรกปกติมีตะไคร่น้ำมีอะไรต่างๆใช่ไหมถ้าปลูกแบบว่าเอาถ้าเราปลูกแบบไม่ใช้ตัวนี้ล่ะใช่ไหม มันฆ่าตะไคร้อะไรต่างๆเนาะเผื่อมัน
กล่องโฟมก็ใช้ได้ไม่นานอีก
เออใช่ เผื่อแบบกันรั่วล่ะเผื่อแบบมีมีมดอ่ะ
อ่า
เออมีมดแบบว่ามาเจาะอย่างเงี้ย รั่ว ยุ่งยากอีกทีนี้อ้าว
สวมถุง
แล้วก็เลยเออใช้ถุงดีกว่าง่ายดีเวลาทำความสะอาดก็ง่ายเนาะเต้า
ค่ะ
เออ
ล้างง่าย
เออล้างง่ายนะ กล่องก็สะอาด กล่องโฟมเราก็ใช้ได้นานที่นี่หลายปีอายุยาว
ยืดอายุการใช้งานของกล่อง่โฟมด้วย
ใช ใช่ครับ ยืดอายุการใช้งานของของของโฟม อืมเห็นไหมสวมง่าย นี่ ถึงนี่
สวมง่ายล้างง่าย
อืมสวมง่ายล้างง่าย
อืม อะไรก็ง่ายไปหมด
อ่าถุงดำโอ้ ออกแบบมาเองเพราะว่าเหนียว
เกรดเอด้วย
อ่าเกรดเอครับ อืมไม่กรอบปกติแล้วถ้าใช้นี่คือมันจะกรอบแล้วเนาะถ้าโดนแสงคืออันนั้นคือเขาเคลือบสีครับ
ใช่
ถ้าโดนแสงแดดนี่เขาจะกรอบ
อ่า
กรอบอืมเวลาเราสวมใช่ไหม ออกข้างอย่างนี้นี่
หนึ่ง
ด้านข้างนี่โดนแสงแดดนี่เขาจะกรอบไปเลย
หนึ่งปีเต็มๆนะครับที่เรา
เขาจะกรอบ
ออกแบบแล้วก็ทำกับโรงงานมาเนี่ยเออ
อืมแต่นี่คือเหนียว อ่าเหนียวอ่าเขาจะสวม
เออ
โอ้สีนี้ก็สวยดีนะ
สวย มันแล้วแต่คนชอบเนาะ
แล้วแต่คนชอบแล้วแต่คนชอบ
เออ
นะ
ถามว่าทำไมถึงออกแบบนานจังเพราะว่าคือทำแล้วมันต้องทดลองด้วยไง มันต้องใส่จริงเนาะบอกว่าเนาะ
ใช่ครับ
เออเราอย่าใส่ในสวนนี่เป็นปีเราไม่ได้เปลี่ยนเลยก็มีนะครับ
อ่า
อืมหมดปากแล้ว
อ่า
ทีนี้สีขาว
สำหรับถุงยอดฮิต แบบนี้มันก็จะแบบสะอาดนะดูแบบสะอาดตา
นี่ต้องการทำกันเลย
อันนี้สวม
นี่ขนาดนี้เลย
อืมไล่อากาศ
ปิดเฉย
เนี่ย อ่าเพื่อนๆชอบสีไหน
ที่เพื่อน
เอา
ไอ้
เพื่อนๆพี่เพื่อนๆพี่พี่
ไอ้ชอบสีนี้เพราะว่าสีนี้มาใหม่มันแปลกตา
อ่าอ่ายกดู นะ
อ่าทีนี้อ่ะพอเรา คงของเรียบร้อยแล้วต่อไปก็คือเติมน้ำเติมปุ๋ยครับถ้าไม่ใช่กล่องกุ้ง
ๆตัวบางอย่างตัว
ให้ไปตวงปุ๋ยเอาก็คือสามซีซีต่อน้ำหนึ่งลิตร
เนี่ย
สามถึงห้าซีซีต่อน้ำหนึ่งลิตรนะครับแต่ที่สวนเราส่วนใหญ่ถ้าเราตวงเราจะตวงสามซีซีแต่ถ้าซื้อปุ๋ยจากเราไปเราจะมีถ้วยตวงไปให้แบบนี้นะครับเนี่ยแถมไปให้อย่างนี้เราใส่ ถ้าเรารินเนาะเราจะกำหนดได้ปกติถ้าเรารินเองเราก็จะใส่ข้อล่างนะบอกพวกแต่ถ้าเป็นแบบตักแบบเนี้ยบางทีก็หนักบ้าง
อืม
อันนี้บ้างก็จะเต็มถ้วยตวงก็มีแต่ไม่ให้ล้นนะครับอย่าล้นอย่าลืมนะครับว่าอย่าล้นถ้าล้นเนี่ยปุ๋ยมันจะเกินก็อาจจะทำให้ผักเรารากเน่าได้ไวขึ้นเหมือนกัน
ครับอืม
ช่วงนี้ภูข้าวนะครับเราก็จะใส่เท่านี้แหละครับปุ๋ย A หนึ่งถ้วยตวงปุ๋ย B หนึ่งถ้วยตวงหลังจากที่ผสมแล้วอย่างนี้นะครับเนี่ยภูข้าวนะครับอันนี้ไล่มาผักอะไร
ผักเป็ด
ผักเป็ดนะครับก็ใส่เท่านี้เหมือนกันนะครับ
อืม
A หนึ่งถ้วยตวง B หนึ่งถ้วยตวงอันนี้ผัก อะไรอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้กล่องปลา
อันนี้อันนี้กองปลา
เดี๋ยวเราจะมาบอกอีกเนาะว่ามันใส่เท่าไหร่อ่ะเอาไล่ไปกล่องกุ้งก่อนอันนี้สลัดนะครับสามกล่องนี้สลัดก็คือ
สลัด
A หนึ่งถ้วยตวง B หนึ่งถ้วยตวงผักแพรว A หนึ่งถ้วยตวง B หนึ่งถ้วยตวงผักบุ้ง A หนึ่งถ้วยตวง B หนึ่งถ้วยตวงนะครับผักอะไรนะ
สาระแหน่
สาแหน่
สาระแหน่ A หนึ่งถ้วยตวง B หนึ่งถ้วยตวงอันนี้ผัก
กุ้ยกุ้ยช่าย
ผักแป้นกุ้ยช่าย
กุ้ยช่าย
กุ้ยช่ายหรือผักแป้นบ้านเรานะครับ A หนึ่งถ้วยตวง B หนึ่งถ้วยตวงครับอันนี้ผัก
ขะแยงค่ะ
ผักขะแยง
ขยงนะครับ A หนึ่งถ้วยตวง B หนึ่งถ้วยตวงนะครับอันนี้ผัก
ผักชี
ผักชี A หนึ่งถ้วยตวง B หนึ่งถ้วยตวงครับผัก
ผักมิ้น
มิ้น
มิ้น A หนึ่งถ้วยตวง B หนึ่งถ้วยตวงนะครับรวมแม้กระทั่ง ผักกินผลเช่นแตงกวามะเขือเทศ อ่าถั่วพู อ่าอะไรอีกบอกว่าลืมอ่านั่นดอกอัญชัน
หวานชัน
ดอกอะไรนะ ดอกดาวเรือง ทุกดอกอะ ทุกอย่างที่เป็นไม้ไอผักกินผลแล้วก็ไม้ดอกไม้ประดับก็คือหนึ่งถ้วยตวงเท่านี้ทั้งหมดอ่ะพอเราได้อย่างนี้แล้วนะครับเนาะ อ่ะบอกกว้าง เทอะไรใส่ก่อน
ใส่อะไรก็ได้ก่อนใส่บีก็ได้เอาใส่ใส่เอใส่เอก็ได้
อ่ะ อ่ะใส่อะไรก็ได้ ใส่ A ก็ได้อ่ะบอกกว้างทำให้ดูต่อ นะครับมา แล้วก็ใส่น้ำนะครับ ถ้ามือใหม่อย่ามาเทอย่ามาเทใส่กันเหมือนเราเนาะบอกกว้างเนาะ
ใช่ครับมือใหม่แนะนำให้
อ่ะ
แยกก่อน
แยกกันนะครับ
อ่าเติมน้ำลงก่อนก็ได้สักสักหน่อยหนึ่ง
ครึ่งหนึ่งอ่ะ
หรือครึ่งหนึ่งก็ได้อืม
ครึ่งหนึ่ง อืม
ให้ปุ๋ย A เขาละลายกับน้ำก่อน
อืม
อืม แล้วก็ตามด้วย ปุ๋ย B
อ่า
อืม
อ่า
เติมน้ำไม่เต็มครับ
ครับ
อ่า
พอเราได้ปุ๋ย เอ บี เรียบร้อยแล้วเนาะที่ผสมน้ำเรียบร้อยแล้วทีนี้เราต้องมาเตรียมอะไรครับต้องมาเตรียมฝากล่องครับกล่องโฟมของเราเลือกฝาได้
น่า
เจาะให้ฟรี
ใช่ครับ
มีถุงแถมให้
มีถุงแถมให้
ถุงคลุมกล่องแถมให้
ใช่
มีถ้วยปลูกแถมให้
มีถุงใช่แถมแถม
เลือกได้ว่าจะเอาสีขาวหรือสีเขียวทีนี้ชุดกล่องโฟม สำหรับ อันนี้ก็เลือกรูได้เหมือนกันแถมถุงคลุมกล่องแล้วก็แถม อะไรนะภาชนะให้พี่น้องสามารถเลือกได้ว่าจะเอาภาชนะอะไรเดี๋ยวในภาชนะเรามีกี่อย่าง ภาชนะเราก็จะมีตั้งแต่กระถางสามนิ้วกระถางสี่นิ้วตะกร้าขนมจีนพี่น้องกินแล้วอย่าถิ่ม แล้วก็แก้วน้ำ ที่เรากินทิ้งแล้วนะครับรวมถึงแก้วกาแฟด้วยเนี่ยเขากินทิ้งแล้วครับ เอาไปรถไฟ
อืมพอได้แล้ว จอด้านข้างครับ จอก็ควรระวังด้วยนะครับถ้าเป็นเด็กนี่ไม่แนะนำนะครับอันตรายให้ผู้ใหญ่นะครับเจาะ เพราะเหล็กมีความร้อนนะครับ
แก้วแก้วกาแฟ
แก้วเป็นแก้วเป็นแก้วกาแฟ แก้วกาแฟก็เจาะเหมือนกันครับอืม
เจาะให้ไม่มีรูแค่นั้นก็
อืมจอไม่ไม่รู้แค่นั้นแล้วก็ปลูกได้แล้ว
ปลูกได้แล้ว อ่า
อืมนี่ก็ดูว่าเราจะปลูกผักอะไรแล้วแล้วผักที่เราปลูกอ่ะเราก็สังเกตว่ารากเขาเยอะไหม ถ้ารากเขาเยอะแนะนำว่าเราก็เจาะเยอะๆแค่นั้นเองเจาะให้คือให้เขามีพื้นที่ให้รากออกจากกระถางเนี่ย จากแก้วน้ำเนี่ยนะครับไม่ใช่แบบอ่าถ้าเจาะแค่นี้ แล้วไปปลูก ผักที่เขามีรากเยอะๆนะครับเขาก็ออกไม่ได้เขาจะวนอยู่ในแก้วนั่นแหละรากเขาจะวนอยู่ในแก้ว ไม่เจาะเยอะๆกว่านี้ก็ได้เจาะขึ้นมาถ้าเราใส่ขุยมะพร้าวเนาะ
อ่า
ถ้าสมมติว่าถ้าเราใส่ขุยมะพร้าวเยอะเราก็เจาะขึ้นมาเยอะๆเจาะไล่ไปเรื่อยไล่ไปเรื่อยๆครับ ก็ลนไฟแบบนี้แหละเนี่ยเหมือนที่ผมทำ เจาะไปเรื่อยๆเจาะไม่ได้สวยเราก็เจาะพอให้เขามีรากออกนะครับ
อ่า
เอาเนี่ยเจาะประมาณนี้ อ่าไว้ปลูก
ขั้นตอนต่อไปเลยบอกกว้างพอเรา อ่าโอเคเราได้ขนมจีนละ ตะกร้าขนมจีนละหรือเราได้ แก้วกาแฟจากหรือว่าแก้ว น้ำของเราแล้วนะครับทีนี้กล่องโฟมเรา เราก็ต้องมาเลือกฝากล่องโฟมหนึ่งลูกนะครับสองลูก ข้ามมาเป็นกี่ลูกบอกว่างแปดลูกเนาะเอากระถางสามนิ้วก่อนดีกว่า กระถางสามนิ้วนี่นี่กระถางสามนิ้วอ่ะ มีหนึ่งลูกไหม
สามนิ้ว
หนึ่งรูนี้หนึ่งรู
อ่ามีหนึ่งลูก
หนึ่งรูก็เจาะได้
สองลูกสองลูกก็มี
ใช่
นะครับแล้วก็มาแปดลูกไอ้มาหกรูแล้วก็แปดรู
ใช่
นะครับแล้วก็มา กี่รูสิบห้ารู
สิบห้ารู
อ่าครับผม แล้วก็ต่อมานะครับจากภาชนะ ที่เป็นกระถางเหมือนกันแต่ว่าสี่นิ้วนะครับก็จะมีหนึ่งรูเหมือนกันสองรูเหมือนกัน
อ่า เหมือนกัน
แต่แปดรูแล้วก็มาเป็น
แปดรู อืม
สี่นิ้วเนี่ยมีแปดรูแล้วก็มาเป็น
สุดแล้ว
สุดแล้ว
แค่นี้
สุดแล้วแค่แปดนี่ตะกร้าขนมจีนคือมีไซส์เดียวก็คือ หก
หกรู
หกรูเลยสำหรับ ตัวนี้นะครับจะเหมือนกันเนาะบอกกว้างเนาะ จะเท่ากับกระถางสามนิ้วถูกไหม
ใช่ครับ
นะครับก็จะมีตั้งแต่ หนึ่งรู สามอ่าหนึ่งรูกี่รูสองรู
หนึ่งรูสองรู
แล้วก็มา
มาสิบห้ารูแปดรูสิบห้ารู
อ่า หกรูแปดรูสิบห้ารู
ใช่ครับ
นะครับอ่าสำหรับแก้วน้ำนี้นะครับเดี๋ยวเราจะปลูก ให้ดูนะครับถ้าเราจะปลูกสะระแหน่เราควรเลือกกี่รูดีบอกกว้าง
รูเดียวพอครับปลูกผักเป็ด
อันนี้หนึ่งรูนะครับเนี่ยหนึ่งรู
อ่านี่นี่กระถางสี่นิ้วครับ
อืม อ้าว
อืมอันนี้คือกระถางสี่นิ้ว
อ้าว กี่หู
แปดครับแปดรู
อันนี้คือเราปลูกขายเราตัด อ่าเราทำต้นพันธุ์ขาย
แปดหูโล
นี่ตะกร้าขนมจีน
อันนี้ก็แห้งตัดแห้งแตกแห้งตัดจะแง่งามนะครับเด้อขยายได้จากต้นนะครับอืม
อืม แปดรูกระถางสี่นิ้วครับ
อ่า
นี่ผักกระแยง
ครับ
อืมรากขาวนะ
อืมทีนี้อ่าเดี๋ยวอาจับให้อ่า เห็นไหม เนี่ยตัวนี้ก็แปดรูนะครับ แปด
ปูข้าวในกล่องโฟม
อืม
อันนี้จอสองรูครับกระถางสี่นิ้ว
อืม
กระถางใหญ่เนาะ เห็นไหม
ปลูกต้นเดียว
เออปลูกตอนปลูกก็ปลูกแค่ต้นเดียว อันนี้ผมจะลองปลูกไว้นานๆลองดูนะครับ
อืม
เออความจริงถ้าจะปลูกไว้ขายในหอมนี่คือแค่หนึ่งเดือนก็พอหรือสี่สิบห้าวันพอเก็บเก็บกินเก็บขายได้แล้ว
ครับ เราได้ไป นะครับเราก็เทออกได้เลยแล้วก็มาใส่ได้เลยน้ำมะกว้างเสร็จแล้วก็เอาขุยมะพร้าวกลบ
ก็ ไปได้เลย ถ้าเราได้ไปเนาะต้นพันธุ์นี่แบ่งแบ่งออกได้
อืม
เออแบ่งออกเป็นได้หลายต้นก็ได้ถ้าเรามีกล่อง
ใช่ถ้าเราแบบอยาก
กล่องปลูก
อยากขยาย
อยากขยายเยอะๆอืมเนี่ย
อ่าให้เยอะๆได้อ่าแค่เนี้ย
เสร็จแล้ว แค่นี้แหละ แล้วหยอดลงกล่อง ถ้าไม่อยากให้ ดินร่วงลงไปเลย
อ่า
หรือขุยมะพร้าวร่วงลงไปเลย
อ่าต่อเลย
อ่าอีกแบบหนึ่งอ่าอันนี้ผมฉีกฟองน้ำมาแค่ สี่ก้อนนะครับ นี่ครับต้นพันธุ์ ออกเลย เอาออกล้างเลยครับเห็นไหมมีรากเลยนะ ออกเมื่อกี้นี่มีรากแล้ว ล้างเลยครับ เห็นไหม
อ่า
เพิ่มแมงบัวอะไร นี่นะ ออก ออกนี่เลย ใส่ไว้ในกระถางนี่แหละ เนี่ยไว้อย่างเงี้ยเลยนี่สะอาด เออสะอาดเลยแบบนี้นี่
หย่อนเลย
เออหย่อนเลยเออแบบนี้เนี่ยถ้าหย่อนตั้งแต่แรกนี่ไม่มีแบบนี้นะ นี่แบบนี้นะ จบ
จบ
เออ สำหรับใครที่รักสะอาด
ผักอื่นๆก็ทำเหมือนกันเนาะบอกกองเนาะ
เหมือนกัน
ทำเหมือนกันครับทำเหมือนกันครับทำเหมือนกันครับ
ทำเหมือนกัน ทำเหมือนกันทั้งหมด
ทำเหมือนกันทั้งหมดครับเนี่ย ทำเหมือนกันทั้งหมด
อืม
อ่า
ทำเหมือนกันทั้งหมด
ครับ
ที่บอกไปเนี่ย
ครับ
เออ
นี่
ทั้งแบบใส่ฟองน้ำทั้งแบบใส่ขุยมะพร้าว
ครับ